미안해요. 늦게 와서 죄송해요. 원래 시간은 길어서요.
우리는 헤어져요.
왜?
사랑해요.
어디 가요?
사 랑하고 싶어요.
왜? 아니요. 왜? 왜? 어디 가요? 왜?
ฉันจะไปวรพีเจ็ดถึงแปดสิงหาคมที่ thammasat ร์ท่าพระจันทร์ในงานมีแข่งตอบปัญหากฎหมายมปลายอุดมศึกษางานน้ำชามีนิทรรศการนอกจากนี้ยังมีสารจำลองเสวนาการเมืองแนะแนวการสอบเข้า
โอ้โห น่ะ
แล้วก็ยังมีตลาดนัดอินดี้ law ด้วย
นั่นไง
ดูดิขนาดคนเกาหลีเขายังไปเลย ยืดอกไปงานวัน rapee หกเจ็ดสิงหาคมนี้ thammasat ร์ท่าพระจันทร์
อ่า เหนื่อยไหม เมื่อยไหม ยังไม่พออีก พอเหอะ ไปได้แล้ว